ท่านกงซุน ท่านตำหนิที่ข้าไม่ควรบอกว่าใต้เท้าไปวัดต้าเซี่ยงกัวใช่ไหม
เจ้าไม่ควรพูดเลย
แล้วจะส่งผลต่อใต้เท้าเปาหรือเปล่า
คิดว่าคงไม่ แต่ต่อไปต้องจำไว้ว่า เรื่องราวในศาลถ้าไม่จำเป็นก็อย่าบอกให้คนนอกรู้นะ
ข้าเข้าใจแล้ว เฮ้ย
สืบหาที่อยู่ของหลังวินได้หรือยัง
สืบได้แล้ว ข้าไปยืนยันแล้วว่า เขาพักที่โรงเตี๊ยมเยี่ยไหล เสียดาย
ทำไม
วันนี้เขาเพิ่งย้ายออกไป คิดว่าคงจะไม่กลับไปแล้ว
น่าเจ็บใจนัก ช้าไปก้าวเดียวไม่งั้นคงกำจัดหนามยอกออกไปได้
ตอนนี้คงยืนยันได้แล้วว่าคนที่ไปหาใต้เท้าเปาจะต้องเป็นเขาอย่างแน่นอน ถ้าเรื่องนี้ยังไม่ได้ผลเขาคงไม่ยอมไปนะ
งั้นก็จะต้องรีบหาทางหาที่อยู่ใหม่ของมันให้ได้
ข้าได้ส่งคนออกไปสืบข่าวแล้ว ถ้ามันยังอยู่ในเมือง ก็น่าจะสืบได้นะ แล้วคุณหนู ไปหาอ้ายหูอีกแล้ว
ท่านอ๋องไม่ได้ห้ามนางไปศาลไคฟงข้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามนาง อีกอย่าง ถ้าหากหลางหวินไปศาลไคฟงนางก็จะได้เจอเขา แถมยังดีกว่าการที่เราไปสืบเองที่นั่นเยอะ
เฮ้เปาหลินไม่อยู่เหรอฮะนางไม่ได้พักที่นี่จะอยู่ได้ยังไงเล่าถ้าเจ้าบอกล่วงหน้าก่อนข้าจะได้ติดต่อนางเอาไว้เฮ้จะติดต่อตอนนี้เลยดีไหมไม่ต้องหรอกข้าก็อยู่ได้ไม่นานถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวกลับไปมืดแล้วคราวหน้าค่อยว่ากันเถอะ เฮ้ยเจ้าอยู่นอกเมืองนี่ไม่สะดวกเลยโอกาสที่เราสามคนจะเจอกันเลยน้อยลงไปเยอะเลยเนอะเฮ้ข้ามีวิธีแล้ว วิธีอะไร วันนี้ข้ากลับไปก่อนพรุ่งนี้ข้าจะบอกกับท่านพ่อว่าเข้าเมืองมาพักร้านเงิน2-3 วันแบบนี้เราจะได้เจอกันทุกวันไง เป็นวิธีที่ดีนี่ งั้นพรุ่งนี้ข้านัดเป่าหลินมานะ <laughs>